ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ ผนังกันความร้อน วัสดุที่สำคัญในการทำให้บ้านของคุณไม่เกิดความร้อนจากภายนอก เข้าสู่ภายในได้ จัดว่าเป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพอีกวิธีหนึ่งจริงๆครับ โดยในวันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกผนังฉนวนกันความร้อนยังไง ให้เหมาะสมกับตัวบ้านคุณ เริ่มจากผนังกันความร้อนที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือ ผนังอิฐมวลเบา มีคุณสมบัติช่วยกันความร้อนได้ แนะนำว่าเสริมการติดตั้งด้วยโฟมกันความร้อนเข้าไปอีกหน่อย จะยิ่งเสริมประสิทธิภาพต่อตัวบ้านคุณมากขึ้น และถ้าบ้านใครสร้างจากอิฐมวลเบา ที่มีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีอยู่แล้ว มันก็ยังช่วยทนทานในกรณีที่เกิดไฟไหม้ด้วย เพราะส่วนประกอบของมันทำจากซีเมนต์ ปูนขาว ทราย และน้ำ เนื่องจากในเนื้อวัสดุจะมีฟองอากาศขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วบริเวณ จึงช่วยป้องกันการถ่ายความร้อนและทนไฟได้เป็นอย่างดีครับผนังกันความร้อนโพลิสไตรีนเป็นผนังกันความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะสามารถลดการถ่ายเทอากาศที่มีความร้อนจากภายนอกได้ดี ทำให้บ้านของคุณนั้นประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น การติดตั้งฉนวนกันความร้อนกับผนัง จะช่วยป้องกันการแผ่รังสีความร้อนที่เข้าสู่ภายใน ผมจะแนะนำให้อีกว่า ปิดด้วยอลูมิเนียมฟิลหรืออลูมิเนียมฟอยล์ที่ช่วยสะท้อนรังสีความร้อนและสามารถป้องกันการส่งผ่านความร้อนได้มากถึง สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสทีเดียวครับ ผนังกันความร้อนอีกชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับ นั่นก็คือโฟม อี พี เอส มันก็จัดเป็นฉนวนกันความร้อนที่มีคุณสมบัติช่วยรักษาอุณหภูมิความเย็นภายในบ้าน และป้องกันความร้อนไม่ให้เข้ามาในบ้านได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งได้กับพื้นผิวของอิฐทุกชนิดเลยครับ ขึ้นอยู่กับการ adapt ว่าคุณอยากจะติดตั้งกับหินชนิดไหน ที่ให้ประสิทธิภาพมากตามความต้องการของคุณเลยครับ จุดเด่นของการใช้โฟม อี พี เอส คือผนังควรเว้นช่องว่างระหว่างอิฐก่อผนังด้านนอก และโฟมฉนวนไว้ เพื่อเป็นช่องว่างป้องกันไม่ให้อากาศร้อนจากภายนอก เข้าสู่ตัวบ้านได้ ยังมีผนังกันความร้อนในรูปแบบอื่นๆอีกนะครับ เช่น แผ่นกระจกติดฟิล์มกันแสง ที่ช่วยลดความร้อนจากภายนอก แผ่นแบบฉาบปูนทาสี หรือบุแผ่นกระเบื้อง สามารถช่วยลดความร้อนให้กับตัวบ้านได้ในระดับหนึ่ง หรือจะเสริมด้วยวัตถุกันความร้อนประเภทสะท้อนความร้อนออกมา เช่น วัสดุที่ทำจากแผ่นโลหะผิวมันวาว มักจะนิยมมากในการนำไปติดตั้งตัวอาคารที่มีความสูง และต้องเจอกับอุณหภูมิแสงแดดที่ร้อนแรงอยู่ทุกวันครับ และวันนี้ Home of Know ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ